สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็จะมาพูดนะ เกี่ยวกับคำว่าเพื่อน จะใช้คำว่าเพื่อน ก็ไม่ใช่นะ คือเอาคนรู้จักแล้วกัน เอาแบบหัวข้อแบบพูดไปเรื่อยแบบว่าแบบ พูดยังไงวะ คนที่เราเจออะ ประเภทที่เราเจอ นะ คนที่ใช้คำว่าเพื่อน ของเพื่อน แล้วก็เพื่อนเพื่อนเพื่อน คือพี่อะ เจอเพื่อนในออนไลน์เว้ย <coughs> อันนี้ขอเรื่องในการใช้ชีวิตก่อนนะ ตอน 4-5 ปีก่อน คือพี่เจอเพื่อนในออนไลน์ แล้ว ถ้าถามว่าสนิทกันมากไหม ไม่มาก แต่ใช้คำว่าเพื่อน แล้วก็ มาอยู่กับมัน แล้วมันก็แนะนำให้รู้จักเพื่อนสนิทมัน นะ อันนี้พี่เจอคนประเภทเยอะ แต่ไอ้เพื่อนคนเนี้ย งี่เง่าปัญญาอ่อนมาก คือแบบ ไม่มีเหตุผลเว้ย ไม่อะไรเอาแต่ใจตัวเอง คือคนแบบเนี้ย ถ้าถามว่าคบเป็นเพื่อนห่างๆอะได้เว้ย แต่ว่า คบเป็นเพื่อนสนิทจริงๆ น่าจะยาก เข้ากับใครไม่ค่อยได้นะ คือแล้วก็ต้องเป็นคนเลียแข้งเลียขามันเท่านั้นถึงจะอยู่กับมันได้นานๆ แล้วก็เพื่อนสนิทของมันเนี่ย ประมาณปีก่อนทักมาเว้ย ทักมายืมตังค์ หลักหมื่น แล้วก็หลายหมื่นด้วย แล้วก็ตกใจเว้ยแบบ กล้าทักเรามาได้ไงวะ คือเรา เจอกันแค่ครั้งสองครั้ง ไม่ได้สนิทกันอะไรขนาดนั้นแบบ เจอครั้งแค่แบบเห็นครั้งแค่ครั้งสองครั้ง เพื่อนคนนี้พาให้รู้จักแค่เนี้ย แล้วก็ ไม่ได้ยุ่งกับเพื่อนคนนี้ แล้วก็ ไม่ได้ติดต่ออะไรกันเลย แล้วก็ผ่านมา 3-4 ปีทักมายืมเงิน ประมาณ 2-3 หมื่น คือแบบตกใจ คือแบบ ชีวิตนี้คือกูเจอแต่พวกที่เห็นแต่กูเป็นผลประโยชน์เท่านั้นถึงจะทักหรือมาวุ่นวายกับกู <laughs> อันนี้เรื่องจริงเพราะว่าพี่ได้ของสิ่งหนึ่งมา สิ่งเนี้ยคือพี่ต้องการมานานแล้ว แล้วพี่ก็โพสต์ด้วยความภูมิใจว่าโอ้ยสิ่งที่ฉันแบบรอคอยมาเนิ่นนานพยายามมาแสนนานฉันก็ได้มาสักที โพสต์ไปถึงชั่วโมง เพื่อนแถวบ้านทักมาเว้ย เพื่อนแถวบ้านทักมา แล้วก็อยากได้ของของนี้ สิ่งนี้ แล้วรู้ไหมพี่ทำไงพี่ไม่ตอบ คือมันเกินไปเว้ย คือร้อยวันพันปีอ่ะ มึงไม่เคยทักมาคุยนู่นนั่นนี่ อะไรยังไงเลยนะ แต่พอกูมีผลประโยชน์ปุ๊บทักมา ถ้าเราเจอคนพวกที่เห็นเราเป็นผลประโยชน์อย่างนี้นะ ห่างได้ห่างตัดได้ตัด คือถ้าเป็นสมัยพี่ 5 ปีก่อนพี่อาจจะ ไม่อะไรมากคุยด้วยเฉยๆ แต่ตอนนี้พี่รู้สึกว่า พวกนี้คือ ภาระชีวิตเราห่างได้ห่าง เล่นเกม มีความสุขกินข้าวครบสาม มื้อ อยากนอนตอนไหนก็นอนไม่มีหนี้ไม่มีสินอะไรทั้งนั้น คือวุ่นวายแค่ชีวิตตัวเองก็พอละ แค่นั้นแหละ คนอื่นช่างแม่งมันเถอะ แล้วก็แบบ ถ้าเรื่องแบบเรื่องครอบครัวนะ ยังไม่เหนื่อยเท่าครอบครัวยังไม่ได้แบบมาวุ่นวายอะไรกับเราขนาดเนี้ยแล้วเพื่อนเนี่ยเป็นใครพี่มีเพื่อนสนิทไม่เยอะ ไม่เยอะ แต่คุณภาพเว้ยไม่ได้แบบ มาเห็นเรามีผลประโยชน์นะ คือ ตอนที่แบบว่ามีอะไรก็ทักหาคุยกันได้ปกติ คือ ไม่ได้แบบต้องมีผลประโยชน์ถึงจะคุยด้วย ส่วนมากเจอแต่พวกแบบเนี้ย สมัยตอนที่พี่ยังเด็กนะ พี่อะ ฐานะทางบ้านไม่ดีเว้ยไม่ใช่ว่ามันไม่ดีเว้ยฐานะที่แบบ ไม่ได้มีปัญหาด้านเงินนะแต่ ไม่ได้ร่ำรวย ฐานะ มีกินมีบ้านนอนมีบ้านที่ซุกหัวนอนมีข้าวกินครบสามมื้อ คือสามารถโตได้อะ โดยที่แบบไม่เป็นภัยสังคม ไม่ค่อยมีเพื่อน เพราะว่า เพื่อน ที่ห้องไปเล่นกับ เพื่อนที่ บ้านมีตังค์เยอะ ตอนนั้นก็เลยแบบอะไรวะแค่นี้เองเหรอด้วยความเป็นเด็ก แต่พอโตมาก็ เออว่ะ การไม่มีเพื่อนแม่งก็แบบ ก็ดีหนึ่งอย่างนะ ไม่ต้องไปไหนไม่ต้องเปลืองตังค์ แต่ถ้าอยากไปก็ ไปเอง คือตอนนี้ก็คือแบบความสุขจริงๆก็คือดูคลิปตัดเล็บขบเว้ย นะ ดูคลิป <laughs> ตัดเล็บขบ ก็มีความสุขได้เล่นเกม เพื่อนพี่บางคนก็ยังเล่นเกมนะ แต่ว่าคนละแนวกับพี่ก็เขาก็ความสุขของเขาต่างคนต่างเส้นทางแต่เราก็ มิตรไมตรีดีต่อกันเหมือนเดิมเพื่อนสนิท นะแต่ไอ้พวกที่หวังผลประโยชน์ไปไกลๆนะไกลๆส้นตีนเลย แค่เราเล่นเกมเราก็มีความสุขละ ตั้งใจเรียนคือ ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเรียนจบถึง มหาลัยวิทยาลัยนะ คือตอนเด็กก็คือแบบฐานะทางบ้านแบบไม่ค่อยมีเราไม่ค่อยมีตังค์ซื้อขนมกินนู่นนั่นนี่ไปโรงเรียนใช่ปะตังค์ไม่ได้มีตังค์ไปโรงเรียนเยอะ เราก็ตั้งปฏิญาณกับตัวเองว่า ขอให้เรียนจบเร็วๆเป็นคนไม่เรียนไม่เก่ง เป็นคนเรียนไม่เก่งเลย แต่ให้จบ เราต้องเรียนจบแล้วเราจะได้มีงานมีการทำแล้วก็ มีตังค์ซื้อของที่เราชอบใช่ปะ แต่พอกูจบมาแม่งเอ้ยเหนื่อยชิบหายเลย เหนื่อยตอนมาทำงานเนี่ยแหละ เจอคนแม่งหลายประเภทเหมือนคลิปที่เล่ามาก่อนๆนั่นแหละ เจอคนหลายประเภทหน้าว้ายหลังหลอก มือถือสาก ปากถือศีล เงินบางที่ทำงานก็ไม่ได้ดั่งใจ คือตอนนี้ก็คือความสุขก็คือเล่นเกมนะ ถ้าใครรู้สึกว่า ยังหาความสุขไม่เจอ แนะนำมาเล่นเกมก่อน มาเล่นเกม ถ้าเกมนี้ไม่ใช่แนวเรา มันมีเกมหลายแนวเว้ย หรือว่าไปดูตัดคลิปตัดเล็บครบ <laughs> คลิปตัดเล็บครบ แล้วก็ฟัง ASMR ฟัง ดนแบบเขาทำเสียงที่แบบผ่อนคลายสมองตอนนอนหลับ แล้วมีข้าวกินก็มีความสุขได้นะ เราจะได้ไม่เหงา คลิปนี้ก็จบแค่นี้ ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ แต่สั่งของก่อน <laughs> แค่นี้แหละจ้ะ นะนะนะ